สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมนะคะกำลังอยู่ในช่วงนี้เลยค่ะ ช่วงของ Shop Star Value นะคะนำมาฝากกันเลยในชั่วโมงนี้กับอุปกรณ์กำจัดหนังกำพร้านะคะ รหัสสินค้า หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่สองเก้า ค่ะ และก็มากันในราคาพิเศษเฉพาะวันนี้เลย หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ เป็นอุปกรณ์ที่คุณสามารถนะคะที่จะนะคะกำจัดและก็เข้าถึงบริเวณหนังกำพร้าได้อย่างทั่วถึงนะคะ โดยที่คุณนั้นนะคะจะใช้เวลาเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นแหละค่ะ สามารถโทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า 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 ค่ะ สวัสดีค่ะ ยังอยู่กันต่อนะคะใน Shop Channel ค่ะ ตื่นตากับสินค้าคุ้มค่าไม่ซ้ำใครค่ะ ในชั่วโมงนี้นะคะ คุณผู้ชมอยู่กับแอนสาริตาค่ะ แล้ววันนี้นะคะแอนก็จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปพบกับนวัตกรรม ไปพบกับการดูแลสุขภาพเท้านะคะ ที่ใครหลาย ๆ คนนั้นนะคะ อาจจะมองข้ามไป อาจจะคิดว่าเท้านั้นโอ้โหคนมองไม่เห็นหรอก คนมองแค่หน้า แต่จริงๆคุณคิดผิดค่ะ วันนี้ค่ะก็พาคุณผู้ชมนะคะมาพบกับนี้เลยนะคะ อุปกรณ์กำจัดนะคะ หนังกำพร้านะคะกับนี่ Wide Scratch ค่ะ รหัสสินค้า หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่สองเก้า นะคะ Shop Price ปกตินั้น หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาท แต่วันนี้ลืมราคานี้ไปเลยนะคะ เพราะว่า Shop Star Value ของเราค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้รูปร่างแบบนี้เลยที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะ เขาจะสามารถกำจัดหนังกำพร้านะคะได้อย่างเต็มที่ ใครที่ใส่รองเท้านะคะ อาจจะเป็นรองเท้าที่นะคะปิดหมดเลยทุกๆด้าน ใส่แล้วก็เดินทุกวันนะคะ บางทีเนี่ยไม่ได้มีเวลามาดูมาทาโลชั่น หรือว่าการขัดหนังเท้า หรือบางคนคุณผู้ชมคิดว่าการที่เข้าไปทำเล็บสปาเล็บสปาเท้าเนี่ยเขาจะมีการขูดหนังให้ แต่แอนถามหน่อยคุณผู้ชม เวลาที่เขาเนี่ยนำพวกอุปกรณ์มาขูดเนี่ยคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าเขาขูดมากี่คนแล้ว หรือว่าใบมีดโกนเนี่ยที่เขานำมาใส่เหมือนกับที่โกนหนวดเนี่ยมาขูดเท้าคุณผู้ชม คุณมั่นใจไหมว่ามันปลอดภัย คุณมั่นใจไหมว่าเขานะคะทำความสะอาดแล้ว แต่อันนี้ค่ะนะคะคุณสามารถที่จะจับจองเป็นเจ้าของนะคะของคุณเองเลยนี่นะคะในขณะที่นะคะรูปร่างที่เขาออกแบบมานั้นนะคะถนัดมือจับมาก และก็ตรงนี้นะคะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละนะคะ เป็นนะคะผลิตภัณฑ์ที่เขาเรียกว่าได้รับลิขสิทธิ์ค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะ ที่เป็นรูปกลมๆนี่นะคะ เป็นรูปเหมือนคล้ายๆแบบดอกไม้นะคะ ที่กินพื้นที่เยอะเหมือนกัน ตรงนี้เขาจะช่วยนะคะขจัดนะคะพวกสิ่งสกปรกหรือว่าหนังกำพร้านั้นนะคะ ได้อย่างทั่วถึงแล้วก็แผ่นนะคะเขาเนี่ยจะเป็นใบใบมีดนะคะเรียกว่านะคะลิขสิทธิ์จาก Micro ทรี ดี Edge ค่ะจากประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะคุณผู้ชมนี่ให้คุณผู้ชมดูแนวนูนตรงนี้ เห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะเวลาสัมผัสเนี่ยไม่ต้องกังวลว่าจะบาดนิ้วบาดมือนะคะ ตรงนี้เนี่ยคุณแค่สัมผัสนะคะแล้วก็กดลงไปนะคะบริเวณเท้านะคะของคุณ อันมีภาพการทำงานมาฝากกันนะคะ ใช้เนี่ยแหละนะคะ แรงกดแล้วก็จับเนี่ยถนัดมือเขาจะแบบเป็นส่วนโค้งส่วนวาล์วที่เข้ากับล็อกของมือได้เป็นอย่างดีเลย และก็อย่างที่บอกค่ะว่าผลิตภัณฑ์นี้นะคะอย่างใบมีดเนี่ยก็เป็นใบมีดที่ปลอดภัยนะคะ ได้ลิขสิทธิ์จาก Micro ทรี ดี Edge ค่ะจากประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็จะช่วยกำจัดหนังที่แข็งกระด้าง ตรงส้นเท้าคุณผู้ชม ตรงนี้แหละ เวลาคุณใส่รองเท้าส้นสูง หรือรองเท้าที่เป็นแบบนะคะ ปิดหมดเนี่ย เวลาเดินทุกๆวันเนี่ย พวกหนังหรือว่าผิวหนังส่วนเกินเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นทุกๆวันอยู่แล้ว แต่ถ้าเผื่อไม่มีการกำจัดออกเนี่ย มันก็จะหนา มันก็จะนูน หรือบางคนแห้งหยาบกระด้างมากๆเนี่ย มันก็จะเป็นรอยแตกงา แล้วก็มีสิ่งสกปรกเนี่ยเข้าไปฝังเข้าไปอุดนะคะ ตรงนี้ล่ะ ก็จะเกิดอันตรายหรือว่าบางคนเนี่ยติดเชื้อคุณผู้ชม แต่ถ้าเผื่อคุณมีนี่นะคะ อุปกรณ์กำจัดหนังกำพร้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เลยนะคะ ด้วยนะคะเทคโนโลยีที่เรียกว่า Micro ทรี ดี Edge นะคะจาก ยู เอส เอ นะคะไม่ว่าจะเป็นซอกเท้าแล้วก็อย่างเท้าเนี่ยคุณผู้ชม สังเกตเห็นเลยถ้าเผื่อดูด้านบนนะคะ จะเห็นเลยนะคะว่ามีเหมือนกับนะคะหนังที่เกินออกมา โดยเฉพาะบริเวณจมูกเท้า แล้วก็จะเห็นใช่ไหมคะที่เป็นรอยนูนๆหนาๆเนี่ยนะคะ คุณก็สามารถที่จะกำจัดนะคะได้เป็นอย่างดีเลยและย้ำนะคะว่ารบกวนนั่งนิดหนึ่งนะคะ นั่งแล้วก็ใช้กับเท้าที่มีนะคะ ขนาดแบบเนี้ยแห้งอยู่ ตรงนิ้วโป้งคุณผู้ชมเห็นไหมเวลาที่รองเท้าเนี่ยบีบบีบเราเดินทุกวันคุณผู้ชม มันก็จะเป็นรอยนูน เป็นแบบเหมือนด้านๆอย่างเงี้ยคุณผู้ชมมองแล้วมันไม่ไม่งามตานะ ผู้หญิงสวยๆอย่างเรานะคะแหมมีเสื้อผ้าสวยกระเป๋าสวยใบหน้าสวย แต่ว่าถ้าเผื่อนะคะเท้าไม่สวยเนี่ยก็ถือว่านะไม่สมบูรณ์แบบนะคะนำมาฝากกันเลยค่ะในชั่วโมงนี้นะคะกับคุณที่นะคะอาจจะ ไม่มีเวลาอีกแล้วคำว่าไม่มีเวลาเนี่ยนะคะมันก็ติดใจไว้ทุกคนแหละไม่มีเวลาไปออกกำลังกายไม่มีเวลาไปดูแลนะคะสปาผิวหน้าไม่มีเวลาไปทำเล็บไม่มีเวลาดูแลสุขภาพเท้านะคะบอกเลยว่าวันนี้แหละค่ะอาจจะทำให้นะคะคุณนั้นมีตัวช่วยที่ไม่ว่าคุณจะเหนื่อยขนาดไหนคุณแค่กลับไปในบ้านนะคะแล้วก็ยกเนี่ยหยิบนะคะ Wide Scratch ออกมาทำความสะอาดเท่านั้นเลยค่ะ ปัญหาต่างๆก็จะหมดไป นะคะอย่างนี้เนี่ยก็ค่อยๆขูดหมุนไปสามร้อยหกสิบองศานะคะโดย เทคนิคนี้เนี่ยค่ะเขาถูกการคิดค้นขึ้นมาเพราะว่าเป็นบริษัทที่นะคะก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะเขาเนี่ยได้ขายเครื่องมือพวกไม้เนี่ยแหละคุณผู้ชมลองดูสิแบบพวกเลื่อยไม้อย่างเงี้ยก็จะแบบเลื่อยออกไปใส่พวกนะคะพวกเนื้อไม้ออกมาก็จะเป็นแบบพวกนะคะขี้เขาเรียกอะไรที่เท่าที่ฐาน <laughs> ขี้เลื่อย นะคะตรงนี้เหมือนกันเทคนิคเดียวกันไถเหมือนกับไถพวกหนังนะคะส่วนเกินหนังกำพร้าออกมามันก็จะเป็นแบบเหมือนนะคะหนังกำพร้าที่เป็นแบบละเอียดมากๆคล้ายๆเหมือนกับขี้เลื่อยนะคะคุณผู้ชมนะคะคุณใช้ได้นะอาทิตย์ละหนึ่งครั้งรอให้นะคะหนังเนี่ยกำพร้าเนี่ยเกิดขึ้นมาก่อนหรือว่าใครเนี่ยวันแรก ไม่เคยดูแลเท้ามาเลยตลอดเวลา สามสิบสี่สิบ ปีวันนี้คุณก็ใช้ไปนะคะได้เลยนะคะด้วยความลงตัวแล้วก็ดีไซน์นะคะที่บอกแล้วว่าได้เป็นเอกลักษณ์มากๆนะคะกับ Wide Scratch ค่ะคุณผู้ชม ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า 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 นะคะนำมาฝากกันเลยและก็วันนี้ค่ะแน่นอนนะคะในช่วง Shop Star Value กับเรากับ Shop Channel นะคะปกตินั้น หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาทแต่วันนี้นะคะเพียงแค่ หนึ่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น ราคาพิเศษเลยเฉพาะวันนี้ที่นี่ด้วยนะคะที่ Shop Channel ค่ะ ตื่นตากับสินค้าคุ้มค่าไม่ซ้ำใครนะคะคุณผู้ชม สามารถโทรเข้ามาสั่งซื้อได้ โทรมาพูดคุยนะคะโฟนอินกับแอนได้เลยนะคะ เราเนี่ยก็จะมาคุยกันดีกว่าว่าเรื่องสุขภาพเท้านะคะเป็นยังไงนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะกับตัวนี้เนี่ยที่บอกเลยว่าราคาเพียงเท่านี้นะคะ คุณสามารถที่จะใช้งานได้นานเท่านานเลยนะคะ ด้วยการจับที่เขาดีไซน์ออกมาถนัดนะ ถ้าเผื่อคุณผู้ชมดูแบบนี้นะด้านนี้เห็นไหมนะคะ คุณจะจับมุมไหนนะคะ เขาก็จะเข้ากับนะคะล็อกของมือคุณได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ นี่ไม่ต้องกลัวค่ะว่าใบมีดนั้นจะไปบาดมือนะคะ ตรงนี้นี่ แต่ถ้าเผื่อคุณนะคะ กดเข้าไปนะคะกับรอยนูนรอยเว้านะคะของผิวของคุณเนี่ยคุณก็หมุนไปสามร้อยหกสิบองศานะคะ หมุนซ้ายหมุนขวานะคะ ตามซอกนะคะได้เลยคุณผู้ชมนะ ตรงนี้นะคะนี่ หมุนให้ดู แต่พอดีว่ามือของแอนเนี่ยไม่ได้มีแบบนะคะหนังที่ นะคะเป็นด้านหรือว่าส่วนเกินนะคะ แต่ว่าบอกเลยว่าสัมผัสนั้นปลอดภัยอย่างแน่นอนคุณผู้ชมนี่นะคะ วิธีหมุนนะคะเขาบอกว่าหมุนได้สองแบบ คือถ้าเผื่อคุณหมุนอ่าถ้าเป็นนะคะส้นเท้าเนี่ยคุณอาจจะหมุนนะคะวนแบบสามร้อยหกสิบองศาแบบนี้ แต่ถ้าเผื่อตรงไหนที่อยากเน้นมากๆเนี่ยให้หมุนแบบนี้คุณผู้ชม แบบเนี้ยแบบเนี้ย มันจะออกมากเลยนะ พอออกเสร็จแล้วเนี่ยพวกนะคะหนังกำพร้าที่ขจัดออกมาออกมาเนี่ยมันจะอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงด้านนี้ค่ะ อันนี้เนี่ยอันเปิดฝาไว้นะให้คุณผู้ชมดูด้านในนะคะ ว่าด้านในเนี่ยเป็นแบบนี้ แล้วนะนะคะ ก่อนที่ใช้คุณจะต้องนี่ปิดอย่างนี้ก่อนนะนะคะ แล้วก็นะคะทำความสะอาดไปขูดไป และเสร็จแล้วมาดูผลลัพธ์กันคุณผู้ชมว่าผลลัพธ์ ที่ไม่น่าเชื่อเลยว่าออกมาจากเท้ากุลสตรีแบบเราเนี่ยแหละ นี่เลยนะคะ เป็นหนังกำพร้าที่ถูกขจัดออกมา เยอะมากๆ แล้วเขาจะออกมาแบบเป็นผงละเอียดมากๆเลยนะ นะคะเนี่ยแหละค่ะเทคนิคที่เขานะคะคิดค้นลงมานะคะ ทำออกมาเป็นเทคโนโลยีพิเศษเลยนะคะ ด้วยใบมีดไมโคร ทรี ดี Edge ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็คุณก็สามารถจะเทออกมาทำความสะอาดได้นะคะ จริงๆ อันนี้ของจริงนะคะเราสาธิตกันเห็นๆเลยว่าเนี่ยเป็นหนังของเท้าที่เป็นส่วนเกินที่คุณนั้นไม่เคยอาจจะดูแลมาก่อนเลยนะคะ ก็ขจัดเทออกมาเนี่ยเห็นไหมเป็นผงที่ละเอียด เป็นผงขาวๆเป็นเนื้อเป็นหนังกำพร้าของเราแท้ๆเลยแหละค่ะคุณผู้ชม นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าไม่จำเป็นนะคะจะต้องไปจุ่มให้เท้านั้นเปียกก่อนนะคะ คุณสามารถใช้กับเท้าที่เป็นเท้าขนาดแห้งได้เลยนะคะ กับจากที่ทำงานมานั่งโซฟาปุ๊บนะคะ ก็สามารถที่จะนะคะขจัดได้เลยค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า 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 ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหลังจากที่นะคะใช้งานเสร็จแล้วนะคะ แน่นอนแล้วก็นะคะอย่างที่บอกว่าพอพอเคาะแล้วเนี่ยนะคะก็เคาะเคาะลงมาแล้วก็สามารถที่จะล้างนะคะด้วยน้ำหรือว่าใช้นะคะกระดาษทิชชู่เปียกเช็ดได้ค่ะ วิธีการเก็บนะคะคุณผู้ชมเราก็นี่หันด้านนี้ออกมาเพื่อที่จะนะคะนำฝาเนี่ยไปปิด ซึ่งฝาเนี่ยนะคะคุณก็ปิดเข้าไปได้เลยเพื่อความปลอดภัยนะคะในการเก็บนะคะ ไม่ไปเกี่ยวกับอะไรหรือว่าถ้าเผื่อใครมีเด็กก็จะปลอดภัยนะคะเด็กไม่นำไปเล่นตรงนี้เลยนี่ย้ำนะคะว่าบริษัทนี้ค่ะ Microplane นะคะซึ่งเป็นบริษัทที่ได้รับการยอมรับแล้วก็ได้การก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนะคะการทำออกมาผสมผสานได้จดสิทธิบัตรด้วยนะคะจาก ยู เอส เอ ค่ะ คุณผู้ชมสามารถ รวบรวมยอดการสั่งซื้อได้นะคะต่อวันกับเพื่อนๆของคุณ หรือว่าแนะนำ Wide Scratch นะคะกับคุณคุณคุณเพื่อนๆได้ ถ้าเผื่อซื้ออ่ะสมมุติว่าชิ้นนี้ซื้อ ห้า ชิ้น ก็ยอดเกิน ห้าพัน บาทละ ก็สามารถที่จะแบ่งชำระจ่ายนะคะกับ KBank Smart Pay ก็ได้ แล้วก็รวมนะคะยอดค่าจัดส่งก็ได้ด้วยนะคะ หรือว่าใครนะคะที่อยากจะโอเค มอบเป็นของขวัญ อาจจะมอบให้กับคุณสามีก็ได้ คุณสามีจริงๆนะใช้ได้ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ ไม่ใช่ว่าเฉพาะแบบคุณผู้หญิงเท่านั้น คุณผู้ชายก็ใช้ได้ค่ะ ถ้าเผื่อ สร้างความน่ารักนะ สามารถที่จะแบบว่าเออมอบให้กับคุณสามีอ่ะขัดเท้าช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะ ดูแลในครอบครัวก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้ด้วยกันก็ได้ แต่ว่าย้ำนิดนึงว่าถ้าเผื่อใช้นะคะอ่ะสมมติว่าคนในครอบครัวก็โอเคแหละแต่ถ้าเผื่อคุณนำไปใช้กับเพื่อนคนอื่นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนิดนึงอาจจะต้องทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเผื่อซื้อไปคนหนึ่งชิ้นหนึ่งเนี่ยอันว่ากำลังดีเลย เพราะว่าราคาวันนี้นะคะ Shop Star Value นั้นคุ้มค่ามากๆนะคะเพียงแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ทีนี้นะคะหลายๆท่านอาจจะเพิ่งเปิดรายการของเรามาเดี๋ยวแอนแนะนำกันอีกรอบหนึ่งเลยละกันว่าในชั่วโมงนี้อยู่กับแอนและก็อยู่กับ Wide Scratch นะคะ เครื่องหรือว่าอุปกรณ์กำจัดหนังกำพร้ารหัสสินค้า หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่สองเก้า ค่ะ แล้วก็ราคาพิเศษนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ วิธีการทำงานของเขาทำยังไง ง่ายมากเพียงแค่ขอให้เท้าของคุณนั้นนะคะ มีหนังที่ด้าน รอยที่แตก สกปรกมากน้อยแค่ไหนอันนั้นนะคะล้างก็ออก แต่ว่าแต่ว่าถ้าเผื่อหนังที่แบบว่ามันมันหนามากๆ คุณล้างคุณขัดยังไงก็ไม่ออก ถ้าคุณไม่ได้ถูกกำจัดนะคะจากอุปกรณ์ที่ดี และอุปกรณ์ชิ้นนี้ของเรานะคะเป็นอุปกรณ์ที่ดีมาก แล้วก็ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะดูแลรักษานะคะสุขภาพเท้าเนี่ยเป็นที่หนึ่งด้วยนะคะ วันนี้ Shop Channel นำมาฝากกันเลย และย้ำเลยนะคะว่าของของเราใช้งานได้จริง ของของเราดีจริงนะคะถ้าเผื่อไม่ดีเนี่ยทาง Quality Check หรือว่า คิว ซี ของนะคะแต่ละประเทศโดยเฉพาะประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ปล่อยออกมานะคะไม่ปล่อยสินค้าออกมาให้กับนะคะแฟนรายการของ Shop Channel อย่างแน่นอน ยังไงนะคะคุณผู้ชมดูรายการของเราอยู่ไปตอนนี้เนี่ยลองเหลือบไปมองที่เท้าของคุณนะคะ ลองไปจับจับถูๆดู บางทีคิดว่าเออมันก็ไม่ได้แตกนะ บางทีก็ก็ขัดเท้าอยู่ทุกวัน แต่ลองจับดูอีกรอบหนึ่งแอนเชื่อค่ะว่าหลายๆคนนั้นอาจจะตกใจเลย ลืมไปว่าครั้งสุดท้ายที่จับเท้าเนี่ยโอ้โหสองปีที่แล้วอย่างนี้ หก เดือนที่แล้วอย่างนี้ นะคะ ตรงนี้นะคะจะเห็นเลยถ้าเผื่อคุณใส่รองเท้าทุกวันที่มีการบีบการรัดเนี่ยก็จะเป็นรอยนะคะพวกแผนที่นูนออกมาหนังที่นูนออกมาหนังที่หนาออกมาและโดยเฉพาะนะคะตรงส้นเท้าเนี่ยก็จะมีการแตกลายงาที่บอกเลยว่าอายอายมากๆถ้าเผื่อเพื่อนเห็นเพื่อนเห็นเพื่อนทักเนี่ยเขาถือว่าเพื่อนหวังดีนะ เธอเออทำไมเท้าแบบเป็นอย่างนี้เธอดูแลหน่อยไหมอ่าฉันดูใน Shop Channel นะลองโทรเข้ามาสั่งซื้อได้นะอุปกรณ์กำจัดหนังกำพร้าบอกเพื่อนรักนะเพื่อนเตือนแต่ถ้าเผื่อเพื่อนเพื่อนรักแต่เพื่อนไม่เตือนนี่ก็แบบเขาอาจจะไปว่าเราลับหลังได้นะคะคุณผู้ชม เห็นไหมคะช่วงบริเวณจมูกเท้านิ้วโป้งนะ ใช้ได้เลยใช้แรงกดปกตินั่นแหละค่ะเป็นแรงกดที่ที่เหมือนเราเนี่ยใช้แรงปกติเลยไม่ต้องไปแบบเหมือนไปขูดไปขัดให้มัน ให้มันแรงแรงเกินไปแต่ยังไงก็ไม่ต้องกลัวค่ะเพราะว่าเขานั้นไม่กินเข้าไปในผิวชั้นในอย่างแน่นอนนะคะคุณผู้ชม Wide Scratch ค่ะ สามารถเข้านะคะถึงหนังกำพร้าได้ทุกๆซอกทุกๆมุมเลยพอหลังจากนั้นใช้งานคุณอาจจะใช้งานประมาณอ่ะสองสามนาทีหรือดูอ่ะดูจนกว่าว่าเอ้ยมันหมดละผิวเนียนเรียบเท่ากันแล้วแล้วคุณก็มาดูกันเลยว่าหลังจากที่ใช้ไปแล้วเนี่ยไอ้สีขาวๆที่เป็นฝุ่นๆเป็นผงๆเนี่ยแหละมันคือหนังกำพร้านะคะของจริงจากเท้าของคุณเอง เทออกมา แทบไม่น่าเชื่อเลยหลายๆคนถ้าเผื่อดูแลอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะซื้อนะคะอุปกรณ์ชิ้นนี้ไปดูแลได้อีกหรือใครเนี่ยยังไม่เคยดูแลก็สามารถที่จะนะคะนำอุปกรณ์ชิ้นนี้ Wide Scratch นะคะไปใช้ได้เลยละค่ะคุณผู้ชม ว้าวทำความสะอาดได้ดีนะคะแล้วก็จะ ทาครีมหลังจากที่นะคะกำจัดหนังกำพร้าออกไปแล้วก็ได้ใช้ moisturizing นะคะทาโลชั่นที่เราทาผิวนั่นแหละนะคะดูแล สุขภาพบางคนเขาก็ใส่ถุงเท้านะนะคะก็ได้ นะคะหรือบางคนไม่ชอบนะคะร้อนก็ไม่เป็นไรแค่เพียงว่าคุณนั้นดูแลกำจัดหนังกำพร้านั้นให้มี ความหนาที่เท่ากันความบางที่เท่ากันก็พอแล้วละค่ะนะคะ เห็นไหมคะแค่นี้เท้าของคุณนั้นก็จะสวย แล้วก็ผิวก็จะแบบดูดูสดชื่นอะดูแบบไม่ได้แตกแห้งกร้านขนาดนั้นนะคะ หรือบางทีเนี่ยก็ค่อยๆนวดไปด้วย เพราะว่าบางทีอย่างถ้าเผื่อสมมติคุณไปนวดฝ่าเท้าว่าคุณได้ความรีแลกซ์อย่างเดียว คุณได้แค่ความผ่อนคลายแต่ความสะอาดหรือว่าหนังเท้าเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้หลุดไปด้วยนะคะคุณผู้ชม ดูแบบเพลินมากนะไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าเท้านั้นนะคะก็เป็นอีกหนึ่งอวัยวะที่สำคัญมาดู feedback กัน before and after ซ้ายมือนั้นนะคะก่อนที่จะใช้ Wide Scratch ทั้งดำทั้งด้านทั้งแตก โอ้โห ครบวงจรเลยนะ แต่ด้านขวาค่ะ คือหลังจากที่ใช้แล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าจะแบบผิวจะแดงๆ ตรงนี้เนี่ยเหมือนกับว่าโอเค กระตุ้นไหลเวียนโลหิตนะคะ แล้วก็มีการทาครีมทาโลชั่นลงไป โดยที่ผิวนั้นนะคะจะเรียบเสมอกัน อันนี้เห็นชัดมากนะคะ ครั้งเดียวคุณเห็นผลแน่นอนซ้ายมือเห็นไหมแตกนะคะ เป็นรูปตัวอะไรเนี่ย I V I โหอ่านได้อย่างนี้เลยนะ I V I I V Y หรือเปล่า I V อ่าไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าด้านขวาโอ้โห เป็นกระดาษเรียบเลย อ่านไม่ออกเลย เพราะว่าตัวนะคะรอยแตกนั้นหายไปหมดเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ อุปกรณ์กำจัดหนังกำพร้า ที่นำมาฝากกันเห็นผลจริง before and after นะคะถ้าเผื่อไม่ดีจริงนั้นนะคะแอนแล้วก็ Shop Channel นั้นไม่กล้านำมาเสนอคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ กับ Wide Scratch ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะการทำงานกันอีกรอบหนึ่งนะคะว่ารูปทรงของเขานะคะ เป็นแบบลักษณะแบบนี้นะ จับถนัดนะคะ ขนาดนั้นนะคะก็นี่เห็นไหมนะคะ ก็พอดีมือในการจับเลยตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นแนวตั้งก็จะเป็นแบบนี้นี่ นะคะ จับตรงช่วงโค้งช่วงเว้าเนี่ยเขาจะจับนะคะให้เข้ากับพอดีพอดีมือเลยนี้นะคะ อันนี้ก่อนใช้แน่นอนคุณต้องเปิดฝาออกนะคะ และก็นะคะนำฝาด้านนี้นะคะ ไปใส่ไว้ด้านล่างตรงนี้นะคะ แบบนี้ นี่ เขาจะแบบเป็นล็อกนะคะที่ได้ทั้งบนทั้งด้านทั้งด้านล่างเลย ตรงนี้ละค่ะนะคะเปิดให้คุณผู้ชมดูอีกรอบหนึ่งเวลาที่เวลาขูดลงมานะคะ ตรงพวกรอย หนังกำพร้าหนังที่นะคะถูกขจัดออกไปเนี่ยก็จะร่วงลงมานะคะตามนะคะช่องกลมๆที่เป็นรูปเหมือนคล้ายๆดอกไม้นั่นแหละค่ะ นะคะอ่ะก่อนที่จะไปนะคะทำงานกันก็ต้องปิดนะคะอย่างที่เทียนบอก แล้วก็ตัวนะคะใบมีดค่ะเทียนบอกว่าเขาได้รับการนะคะจดสิทธิบัตรหรือว่าลิขสิทธิ์เนี่ย Micro ทรี ดี Edge นะคะที่จากประเทศสหรัฐอเมริกาเลย ตรงนี้ค่ะ สัมผัสนะคะไม่ต้องกังวลว่าจะไปบาดนิ้วบาดมือตรงนี้นี่ แล้วก็คุณผู้ชมดูนะ เห็นไหมคะว่า ความนูนของเขานี่ ตรงนี้นะคะ จะเห็นนะคะว่าเขาจะมีเนี่ย เป็นลายๆตรงนี้เนี่ยล้อมรอบเลยเพื่อที่จะกระจายนะคะแรงกดให้สามารถนะคะทำนะคะกำจัดหนังกำพร้าเนี่ยเป็นแนวกว้างได้เลยตรงนี้นะคะ สามารถที่จะถูไปขัดไปนะคะกับ Micro ทรี ดี Edge ค่ะ นี่นะคะ ใช้ได้นะอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะเพราะว่าเวลาที่ทำไปครั้งแรกแล้วเนี่ยพวกหนังกำพร้าเนี่ยก็จะหลุดออกมาแต่ครั้งแรกอาจจะตกใจหน่อยนะว่าอุ้ยทำไมทำไมหนังกำพร้าของเราเยอะจังเลยอาจจะต้องมีแบบอึ้งๆนิดนึงนะคะแต่ว่าพอผ่านไปอาทิตย์นึงแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นหนังที่เกิดใหม่นะคะคุณก็ใช้นะคะแค่อาทิตย์ละหนึ่งครั้งก็พอแล้วนี่นะคะนี่สัมผัสไปเนี่ยไม่รู้สึกว่ามันจะบาดเลยนะดังนั้นเนี่ยถ้าเผื่อผิวของคุณเนี่ยถ้าเผื่อเป็นผิวที่ด้านเท้าของคุณเนี่ยมันจะมีความหนาความด้านนะคะเขาก็จะขูดขูดสครชออกมาเลยเวลาหมุนนะคะก็หมุนเป็นแบบสามร้อยหกสิบองศาหมุนแบบนี้นะคะ หรือว่าจะแบบอย่างนี้ก็ได้นะ ตรงช่วงส้นเท้าอะค่ะได้หมดเลยนี่ ตรงนี้ค่ะ หลังจากที่ใช้เสร็จแล้วนะคะ ก็จริงๆไม่ต้องจับนาทีหรอก คุณลองดูแล้วกันว่าซอกเท้าง่ามเท้าส้นเท้าของคุณนั้นสะอาดหรือยังนะคะ พอใช้เสร็จแล้วนะคะ ก็แน่นอนนะคะ ก็มาหันมาดูด้านนี้ ก็จะเห็นว่าโอเคมีพวกเศษ พวกหนังกำพร้าที่หลุดออกมานะคะ ก็ เคาะออกมาแล้วก็เคาะเคาะเคาะลงไปปุ๊บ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 นะคะ ตรงนี้นี่นะคะอ่ะมีภาพมาฝากกันว่า เท้าของคุณผู้หญิงที่ใช้งานจริงนั้นนะคะ เป็นอย่างนี้แหละนะ ตรงนี้เลยนี่นะคะ ออกมาแล้วเห็นไหมว่า พวกเศษหนังกำพร้านั้นมันเยอะมากๆเลยคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่า มันจะออกมาเยอะขนาดนี้มันจะออกมาจากเท้าของสุภาพสตรีอย่างเรานะคะ เนี่ยแหละนะคะ ละเอียดมากนะคะเขาจะไม่ได้แบบตัดหนังออกมาบางคนกลัวอุ้ยมันเสียวจังเลย มันจะตัดออกหนังออกมาหรือเปล่าไม่คุณผู้ชมเขาเหมือนกับเป็นการปรับนะคะ ให้สภาพผิวนั้นนะคะ มีความที่เท่ากันนะคะ อย่างนี้เลย และก็แน่นอนนะคะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งเลยว่า Shop Star Value นะคะในชั่วโมงนี้พิเศษมาก ๆ เลย หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทกับ Wide Scratch นะคะ อุปกรณ์กำจัดหนังกำพร้านะคะ ที่นำมาฝากกัน นี่แหละค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า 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 นะคะ คุณผู้ชม อ่า แล้วก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าสำหรับท่านใดนะคะที่ในช่วงเช้าเนี่ยอาจจะช้อปปิ้งมาละจดรหัสสินค้าไปนะคะ แต่ว่าอยากจะผ่อนชำระกับกสิกรไทยนะคะ ลองนำนะคะ Wide Scratch ตัวนี้เข้าไปรวมใน item ด้วยก็ได้นะคะ ถ้าเผื่อยอดรวมเกิน ห้าพัน บาทแล้ว คุณก็สามารถที่จะแบ่งชำระจ่ายกับ KBank Smart Pay ได้ด้วยนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ นานถึง หก เดือนเลยกับราคาพิเศษเฉพาะวันนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ขัดส้นเท้า จริงๆอ่ะขัดเองได้เลยนะ ไม่ต้องไปให้เขาขัด ไม่ต้องไปให้เขาตัดหนังอะไรอย่างนี้นะ เพราะอุปกรณ์ที่เอ็นบอกอะค่ะว่าที่เขานำมาตัดนั้นอะมันสะอาดหรือเปล่า เขาตัดหนังหรือว่าขูดเท้าของคนมาก่อนหน้าคุณเท่าไหร่ เขาได้ทำความสะอาดหรือเปล่า แต่ของเราเนี่ยมันเป็นอุปกรณ์ของเรา เรารู้ละโอเคของเราเองทำความสะอาดได้เอง สะอาดปลอดภัยนะคะ ตรงนี้ไม่ติดเชื้อโรคอย่างแน่นอน นี่ ใช้ได้ดีเลยนะคะ หมุนไป สามร้อยหกสิบ องศานะคะทำความสะอาดเข้าถึงได้อย่างรวดเร็วด้วยนะคะ แล้วก็ อย่างที่บอกว่า Micro ทรี ดี Edge นะคะ แบบหน้ากว้างเนี่ยจะทำให้นะคะ ใบมีดนั้นนะคะ เหมือนกับวงล้อคุณผู้ชม เนี่ยหมุนๆไปนะ เหมือนกับวงล้อหมุนล้อมรอบนะคะ ด้วยองศาฟันที่เขาช่วยในการขูดคุณผู้ชม ขูดเป็นวงกลมวงกลมแบบนี้แหละนะคะ เรียกว่า คุณจะรู้สึกเลยว่าเท้าของคุณนั้นนะคะ เนียนเรียบ ด้วยผลิตภัณฑ์แบบนี้คุณผู้ชม จริงๆ คุณผู้ชมอาจจะเคยเห็นตามท้องตลาดนะ แต่แอนบอกเลยว่าเขาจะมีใบมีดที่คมมากอะแล้วตัวช่องเนี่ยมันมันมันมีช่องแกลบเยอะช่องว่างเยอะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยมันจะไปขูดมันจะไปตัดหนังออกมาเป็นชิ้นๆนะคะคุณผู้ชม แต่ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าปลอดภัยมากๆนะคะ มีผิวที่เรียบเนียนเสมอกันเวลาสัมผัสแล้วเนี่ยเวลาถูกกดด้วยน้ำหนักบนมือของเรานั้น ก็จะกระจายทั่วทุกบริเวณค่ะ ไม่ว่าจะผิวนั้นจะแบบ เรียบนูน แตกด้าน แห้งกร้านขนาดไหน มันก็จะออกมาเนี่ยเป็นผลลัพธ์ที่ออกมาขูดออกมานะคะ เป็นขาวๆ เป็นเหมือนแบบผงแป้งนั่นแหละ แต่ว่ามันคือผง มันคือผิวนะคะที่กระจัดจากหนังกำพร้านะคะ ของจริงเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า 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 ค่ะนะคะนำมาฝากกันเลยนะคะในชั่วโมงนี้อ่านะคะ ถ้าเผื่อใครสนใจนะคะ สามารถโทรเข้ามาสั่งซื้อโทรเข้ามาพูดคุยสอบถามนะคะในรายการของเราได้เลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ นี่เทออกมาแล้ว เฮ้ยของเราจริงๆเหรอเนี่ยทำไมมันมันเยอะฉันรับไม่ได้ ฉันรับไม่ได้ ฉันรับไม่ได้จริง ๆนะคะ ตรงนี้นะคะ Shop Star Value เลยนะคะ วันนี้เนี่ยรับได้แน่นอนกับราคานี้แล้วก็รับได้เลยถ้าเผื่อ เท้าของคุณนั้นนะคะ สะอาดเท้าของคุณนั้นนะคะ ถูกการดูแลนะคะ ด้วยนะคะ Wide Scratch ค่ะคุณผู้ชม หลังจากนั้นนะคะ คุณก็สามารถที่จะดูแลผิวเท้าของคุณโดยการที่นำ นำ moisturizer นำครีมนะคะบำรุงผิวที่คุณมีอยู่แล้วไม่ต้องไปซื้อใหม่นะนะคะ ใช้ที่คุณมีอยู่แล้วนี่แหละ ทาลงไป นวดลงไป คุณผู้ชมสังเกตนะเวลาเวลาที่ทาที่ที่ ขูดไปแล้วนะคะคุณผู้ชม เท้าเนี่ยจะมีแบบแดงๆเรื่อยๆตรงนั้นเนี่ยคือมันเป็นการกระตุ้นแล้วก็เซลล์ผิวที่ตายไปแล้วที่มันเป็นสีหม่นหมองที่เป็นรอยแตกเนี่ยมันหลุดออกไป ก็จะเห็นเป็นแบบแดงๆตรงเนี้ยมันจะเป็นผิวที่เกิดใหม่ แล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งเจอกัน อีกอาทิตย์หนึ่งค่อยเจอกันนะคะแล้วก็ชิ้นนี้ผลิตใน ยู เอส เอ นะคะประเทศสหรัฐอเมริกากับ Wide Scratch ค่ะคุณผู้ชม อือหือ คุ้มค่ามากๆนะคะ แล้วก็ย้ำกันอีกนิดนึงเลยว่านะคะ ราคานี้มีเพียงแค่วันนี้เท่านั้นนะคะ แล้วก็ย้ำเลยว่าถ้าเผื่อเลยวันนี้ไป ราคานั้นนะคะก็จะกลับไปอยู่ในราคาปกติเลยนะคะ กับ Shop Price ของเรานะคะ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาท เห็นไหมคะว่า before and after before นั้นทั้งดำทั้งด้าน ทั้งแตก ทั้งแห้ง หยาบกร้าน แต่ด้านขวา ด้านขวาค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าด้านขวาของเขานั้นนะคะ เห็นเลยว่าผิวเรียบ ผิวใส ผิวนั้นแบบสม่ำเสมอกันนะคะคุณผู้ชม before and after ค่ะ กับอุปกรณ์กำจัดหนังกำพร้านะคะ รหัสสินค้า หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่สองเก้า ค่ะ ราคาพิเศษเลยเฉพาะวันนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะคุณผู้ชมนะคะ นี่เห็นไหมนะคะว่าราคานี้เลย หนึ่ ห้าแปดศูนย์ นะคะวันนี้ไม่ใช่ราคานี้แต่ Shop Star Value เป็นราคา หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะคะในช่วง Shop Star Value เลยนะคะสามารถโทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยกับสินค้าของเราเนี่ยซึ่งมีจำนวนจำกัดด้วย แล้วก็เป็นสินค้าที่มีคุณภาพนะคะจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ Shop Star Value ฝากไว้ด้วยค่ะคุณผู้ชมนะคะอ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะว่านะคะรูปทรงของเขานั้นนะคะได้ถูกออกแบบดีไซน์ออกมาได้อย่างลงตัวนะคะในการจับที่ถนัดนะคะนี่ถนัดมือนะคะจะหมุนด้านนี้ใครถนัดซ้ายล่ะอ่าถนัดซ้ายก็จับได้นะคะเช่นเดียวกันนะคะอยู่ที่ว่าคุณถนัดซ้ายหรือถนัดขวาใบมีดคุณผู้ชมนี่เขาจะมีความแบบนะคะเรียบมากๆนะคะ ที่เป็นรูปกลมๆเหมือนดอกไม้นี่แหละนะคะ Micro ทรี ดี Edge ค่ะให้ดูความนูนกันอีกสักรอบหนึ่งนี่ตรงนี้ ชมเห็นไหมคะ สัมผัสไปเนี่ยเห็นไหมเขาจะไม่บาดมือไม่ตัดนะคะตัวหนังออกมาเป็นแผ่นนะ นี่ตรงนี้ นะคะแล้วก็ตรงที่เห็นเป็นรูเนี่ยแหละค่ะพวกเศษพวกหนังกำพร้าเนี่ยมันก็จะร่วงหลุดลงมานะคะหลุดลงมาด้านนี้ด้านในคุณผู้ชมให้ดูด้านในตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่ ก็จะมาอยู่ด้านนี้ค่ะ นะคะ แต่ก่อนที่คุณใช้งานนะอย่าลืมนะว่าคุณนะคะจะต้องปิดนะคะตัวฝาด้านนี้เข้าไปด้วยนะคะ นี่เพื่อที่จะไม่ให้พวกเศษหนังกำพร้านั้นหล่นลงมากับพื้นนะคะหลังจากนั้นที่ใช้งานเสร็จแล้วเนี่ยคุณก็ค่อยๆแกะออกมาแล้วก็ค่อยๆเคาะเทกับตัวนะคะอาจจะเป็นถังขยะหรือว่าในห้องน้ำของคุณได้เลยเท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 ลงไปนะคะ เช็ดน้ำล้างน้ำได้นะคะในขณะที่พอเสร็จใช้งานเสร็จแล้วเนี่ยก็เก็บไว้นะคะโดยการที่นำฝาเนี่ยเมื่อสักครู่นี้แหละปิดเข้าไป ปิดเข้าไปแล้วเป็นยังไงคะอันนี้เก็บได้วางได้นะคะพ้นมือเด็กนี่วางเข้าไปแบบนี้ เวลาสัมผัสเนี่ยก็จะปลอดภัยละนี่ นะคะตรงนี้ นะคะเปิดมานะคะใช้งานก็ปิดเข้าไปก่อน นะคะถูขึ้นถูลงนะคะได้เลยเขาจะมีล็อกของเขาคุณผู้ชมนี่ นะคะใส่เข้าไปเข้าล็อก นะคะ จับได้นะ ขูดเข้าไปเลยนะคะขูดกับตัวฝ่ามือนะคะ เนี่ยถ้าเผื่อสมมุติว่าฝ่ามือแอนด้านหรือว่ามีพวกนะคะรอยแตกเนี่ยก็สามารถจะขูดได้เลยแต่พอดีว่าเนี่ยมือไม่มีซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบริเวณเท้าเนี่ยมันจะเยอะที่สุดนะคะโดยเฉพาะบริเวณส้นเท้าคุณผู้ชมยิ่งส้นเท้าเนี่ยยิ่งแบบ หนาเท่าไหร่ยิ่งเราไม่ได้รับการดูแลเท่าไหร่เนี่ยนะคะมันก็จะยิ่งมีหนังกำพร้าเนี่ยที่แบบตายแล้วก็แห้งกร้านมากเลยคุณผู้ชมนะคะต้องค่อยๆขูดไปถูไปนะแล้วก็นะคะใช้กับผิวหนังที่เป็นแบบแบบแห้งได้เลยกลับบ้านมาปุ๊บนั่งโซฟาขูดเลยจ้าขูดนะคะที่นะคะฝ่าเท้าส้นเท้าขูดได้หมดเลยนะคะไม่ต้องไปแช่น้ำไม่ต้องไปจุ่มน้ำนะคะให้เปียกหรือว่าไม่ต้องไปฉีดพรมน้ำนะคะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยใช้กับผิวที่เป็นนะคะอุณหภูมิแบบผิวปกติได้เลยนะคะขูดไปขูดมาโอ้โหเรียกว่านะคะ เรียบเนียนนะคะในพริบตาเลยนะคะใช้อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะก็พอแล้วนะคะเพื่อที่จะรอให้เวลาของนะคะหนังกำพร้านั้นเกิดขึ้นมาใหม่ค่ะคุณผู้ชมนะคะ เนี่ยแหละค่ะนำมาฝากกันด้วยในชั่วโมงนี้นะคะแล้วก็ใกล้หมดเวลาแล้วด้วยก่อนจะจากกันไปเนี่ยขอย้ำราคากันอีกรอบนึงเลยว่าราคาของเรานะคะปกตินั้นนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาท แต่วันนี้ค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะคะในช่วง Shop Star Value ค่ะกับอุปกรณ์กำจัดหนังกำพร้านะคะกับ Wide Scratch ค่ะนำมาฝากกันเลยนะคะ เสียดายจังเลยสนุกสนานมากเลยนะในการดูแลนะคะขจัดสิ่งสกปรกบนเท้าแล้วนะคะชั่วโมงหน้าค่ะคุณผู้ชมนะคะแอนจะพาคุณผู้ชมค่ะไปพบกับการดูแลเท้ากับรองเท้าสุขภาพค่ะจะเป็นไอเทมอะไรอะไรนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเจอกันค่ะ อุปกรณ์กำจัดหนังกำพร้านะคะรหัสสินค้าค่ะหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะสี่สองเก้าค่ะราคาพิเศษเฉพาะวันนี้นะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะคุณผู้ชมนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ชิ้นนี้นะคะสามารถจะกำจัดนะคะหนังที่เป็นส่วนเกินหนังกำพร้าได้เลยนะคะด้วยเทคโนโลยีที่เรียกว่า Micro ทรี ดี Edge ค่ะจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะซึ่งจะทำให้คุณนั้นมีส้นเท้าที่เรียบเนียนตลอดทั้งปีเลยนะคะเรียกว่านะคะคุณสามารถจะดูแลสุขภาพเท้าได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะกับ Wide Scratch ค่ะ